ไงครับท่านผู้ชม ผมคอม พวกคุณชอบดูหนังฮ่องกงกันไหม ส่วนผมก็ชอบดูหนังฮ่องกงนะ แต่เป็นแนวตลกเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่ได้ดูหลายเรื่อง เพราะเมื่อก่อนครอบครัวผมจะดูหนังฝั่งฮอลลีวูดมากกว่า เลยไม่ได้ดูหนังฝั่งฮ่องกงมากเท่าไหร่ แต่ก็พอมีเรื่องที่จำได้เพราะผมดูค่อนข้างน้อยอยู่ ก็มีเรื่องวิ่งสู้ฟัด ยิปมัน นักเตะเซี่ยวหลินยี่ กับคนเล็กหมัดเทวดา แต่ถ้าให้เลือกว่าหนังฮ่องกงไหนผมชอบมากที่สุดก็คงมีเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือคนเล็กหมัดเทวดา เรื่องนี้ดูกี่ทีมันก็ฮา ผมสนุกมากเลยนะทุกครั้งที่ผมดูเรื่องนี้ก็มีประมาณนี้ที่จริงมันอาจจะมีเรื่องอื่นอีก แต่ผมก็จำไม่ได้ละ ก็นานแล้วล่ะที่ไม่ได้ดูหนัง กลับมาเข้าสู่เนื้อหาเกมกันดีกว่า หลังจากที่พูดคุยกันมาพอสมควร ผมได้ไปเจอเกมที่น่าสนใจที่ผมเล่นแล้วทำให้นึกถึงหนังฮ่องกงแนวแอคชั่น และเกมนี้มีชื่อว่า The Hong Kong Massacre เกมแนวยิงมุมมองด้านบนแบบ Hotline Miami setting ของเกมนี้จะอยู่ในปี 1992 การเล่าเรื่องจะสลับไปมาระหว่างอดีตกับปัจจุบัน และเกมนี้คุณมีหน้าที่กวาดล้างอาชญากรให้หมดไปจากฮ่องกงเพื่อเพิ่มแต้ม social credit ของคุณให้มากขึ้น คุณจะได้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ผมแนะนำว่าพวกคุณต้องทำความดีให้บ่อยขึ้นแล้วล่ะ ถ้าจีนเป็นใหญ่เมื่อไหร่คุณอาจจะไม่โดนเพ่งเล็ง เพราะคุณนั้นเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ และผมนั้นก็ได้ฝึกภาษาจีนกับ Google Translate
我爱维尼。
我爱维尼 ผมว่าพอดีกว่าก่อนที่ผมจะโดนเพ่งเล็งจริงๆ ก่อนจะเข้าเนื้อหาเกมถ้าคุณอยากเล่นเกมนี้เองก็สามารถปิดคลิปและไปซื้อเกมมาเล่นได้เลย ถ้าพร้อมที่จะกวาดล้างพวกอาชญากรแล้วล่ะก็ไปลุยกันเลย 4 สัปดาห์ก่อน บาร์เทนเดอร์ได้กล่าวยินดีต้อนรับการกลับมาของเรา อย่างกับคนที่รู้จักมานาน เพราะเขานั้นรอเราอยู่ บาร์เทนเดอร์ได้เลี้ยงเครื่องดื่มให้เราเพื่อวันเก่าๆ และเขาก็มีข้อมูลเกี่ยวกับมังกรสองหัวที่เราต้องการ และเขาก็แนะนำเราว่าเราควรกลับไปเริ่มที่โรงน้ำชา และขอให้โชคดีล่ะ The Hong Kong Massacre โคตรมือปืนถล่มฮ่องกง ให้เสียงคำบรรยายโดย Nice C Gameplay เกมนี้ก็ง่ายๆ เลือกอาวุธสักกระบอกหนึ่งลงไปในด่านและกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า ส่วนอาวุธก็มีให้เลือก4กระบอก ปืนสั้น ลูกซอง ตูตี และ AK ส่วนตัวละครเราที่เราเล่นมี 2 ทักษะ ทักษะแรกในการพุ่งเหลาในการกลิ้งหลบกระสุนศัตรู และทักษะที่ 2 ทักษะที่โกงที่สุด Bullet Time เมื่อใช้จะทำให้ทุกอย่างช้าลงหลบกระสุนง่ายขึ้น ส่วนผมก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่เพราะอยากให้เกมมันท้าทายมากขึ้น และระวังไว้ว่าเราโดนนัดเดียวตายศัตรูก็โดนนัดเดียวตาย และจงจำไว้ด้วย มือปืนใต้หล้าตัดสินแพ้ชนะด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว ต่อไปก็เป็นบอทของเกมนี้ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างผีเข้าผีออกเลยบอทเกมนี้ และมันอาจจะทำให้คุณหัวอุ่นได้เลย ถ้ามันจะโง่มันก็โง่เลยนะ ถ้ามันจะแม่นมันก็แม่นเลยโดยเฉพาะตรงประตูมันทำผมตายหลายรอบแล้วประตูแง้มนิดเดียวแม่งสวนนัดเดียวตายอะแบบ เอาแง้มนิดเดียวมึงยิงสวนกูละ แล้วก็ระวังบอทลูกซองไว้ด้วย อันนี้ก็ตัวปัญหาหนักเลยแหละ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งศัตรูที่ไม่ได้อยู่ในหน้าจอเรา และคุณรู้ตำแหน่งศัตรูที่จะไปเจอข้างหน้า และคุณยิงดักไปศัตรูไม่ได้รับ damage นะครับ มันนับแค่ในจอที่เราเห็น ภาพจะตัดกลับมาที่ปัจจุบัน และตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีตำรวจ และกำลังโดนตำรวจสอบสวนอยู่ ตำรวจก็ได้บอกกับเราว่าการสอบปากคำครั้งแรกกับผู้ต้องสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ 10 มิถุนาถึงวันที่ 13 มิถุนาเจ้าหน้าที่ซี่หว่องโลกับผู้ต้องสงสัยได้เข้าร่วมการสอบปากคำ การสอบปากคำนั้นได้เริ่มในเวลา 15:45 น.วันที่ 14 มิถุนางั้นมาเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นกันดีกว่า เรารู้ว่าคุณกลับมาที่ฮ่องกงเมื่อวันที่ 10 มิถุนาเดินทางมาถึงตอนเวลา 17:15 น.ด้วยเครื่องบินสาย 1435 จากโบลิเวีย และตอนนี้เราก็กำลังแสดงภาพกล้องวงจรปิดให้กับผู้ต้องสงสัยดู เราได้ทราบว่าคุณมาถึงร้านอาหารของหลิวเฉิงในเวลา 20:05 น.จากนั้นคุณก็เดินทางไปต่อที่โรงน้ำชา และได้ทำการสังหารลูกน้องของไหวเฉา จากนั้นในเวลา 21 นาฬิกาคุณได้เคาะประตูห้องหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ของไหวเฉาในย่านฟู่เฉิง ซึ่งใช้เป็นที่กระจายยาเสพติด แล้วมันก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นที่นองเลือด ตอนนี้เรามาคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์อพาร์ตเมนต์ในคืนวันที่ 10 มิถุนากันหน่อยไหม เราก็ทำเหมือนเดิมยิงศัตรูที่ขวางหน้ากวาดล้างอาชญากรเพื่อเพิ่มแต้ม social credit ของคุณ คุณจะได้เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ภาพก็ได้ตัดมาที่ 4 วันก่อน เราก็ได้กลับมาที่ร้านอาหารของลิวเฉิงอีกครั้ง บาร์เทนเดอร์ได้ทำการริน Old Fashioned ให้เราแก้วหนึ่ง แล้วก็ได้เล่าความลับของเครื่องดื่มนี้ให้เราฟัง ความลับก็คือน้ำตาลทรายแดงที่ใช้ มันผลิตมาจากเกาะอิชิงากิ คุณทวดของผมได้มาจากเชลยสงครามที่ญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลก มันเกิดขึ้นที่นั่นในระหว่างการรบที่เหนียนจาน หูหนาน กวางซี ที่ทวดของผมได้คิดค้นเครื่องดื่ม Old Fashioned ที่คุณกำลังดื่มอยู่ตอนนี้ตำนานได้กล่าวไว้ว่ามันจะมอบพลังและความกล้าที่จะเอาชนะศัตรู หลังจากที่เล่าจบบาร์เทนเดอร์ก็ได้บอกข่าวลือที่เขาได้มากับเรา ข่าวลือนั้นคือพวกมังกรนั้นได้ยึดร้านอาหารของมังกรแดงที่ถนนขี้หลุง ก่อนเราจะไปบาร์เทนเดอร์ก็ยังบอกเราว่าอย่าลืมอัปเกรดปืนของคุณด้วย เพราะคุณต้องใช้มัน เป็นการบอกผู้เล่นว่าเกมนี้มีระบบอัปเกรดปืน ส่วนวิธีอัปเกรดปืนคือใช้แต้มที่ได้จากการเล่นในแต่ละด่าน ผมแนะนำว่าอัปเกรดปืนสั้นให้สุดไปเลย เพราะปืนนี้โคตร OP ถ้าจะอัปเกรดปืนสั้นให้แนะนำ reload กระสุนก่อน ถ้าใช้กระสุนหมดคุณก็ไม่ต้องเก็บปืนตรงพื้น เพราะคุณสามารถ reload เท่าไหร่ก็ได้ หลังจากที่เรากวาดล้างพวกมังกรสองหัวในร้านอาหารจนหมด เราก็ได้เจอกับบอสตัวแรกของเกม ที่มีชื่อว่าไหวเฉา ผมชอบฉากการสู้บอสของเกมนี้มากเลยอ่ะ มันแบบเป็นการวิ่งยิงแลกกระสุนกันอ่ะโคตรเท่ แล้วก็ระวังไว้ให้ดี มันมีลูกน้องระหว่างทางด้วย เผลอแม้แต่นิดเดียวคุณได้กลับไปวิ่งยิงใหม่กับบอสแน่นอน ภาพก็จะตัดมาอีกครั้งที่ปัจจุบัน เรานั้นก็ยังโดนตำรวจสอบสวนอยู่ การสอบปากคำก็ยังดำเนินต่อไป เวลา 16:45 นาทีวันที่ 14 มิถุนา 1992 ตำรวจนั้นได้หยิบคดีเก่าที่เราเคยทำเมื่อในอดีตขึ้นมาพูด ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 10 มิถุนา 1991 คุณเคยเป็นนักสืบที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในกองตำรวจ คุณกับคู่หูของคุณได้ปิดคดียาเสพติดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของตำรวจฮ่องกง ด้วยการปิดแหล่งผลิตยาที่ใหญ่ที่สุดของแก๊งมังกรสองหัวลงไป หลังจากนั้นคุณกับคู่หูของคุณก็กลายเป็นที่หมายหัวของแก๊งมังกรสองหัว คู่หูของคุณได้เสียชีวิต และคุณบาดเจ็บสาหัสและต้องเข้าไปรักษาในโรงพยาบาล จากนั้นคุณก็หายไปจากโรงพยาบาล ทุกคนคิดว่าคุณนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ปีต่อมาคุณกลับมาที่ฮ่องกงแล้วทำทุกอย่างพังพินาศ หลังจากที่ตำรวจเล่าจบเราก็ไม่ได้พูดอะไร ตำรวจเลยบอกว่าถ้าคุณไม่พูดอะไรเราก็ช่วยอะไรไม่ได้ งั้นเอาเป็นว่าหลังจากที่คุณฆ่าไหว้เฉา คุณก็ไปหาแก๊งชางหว่องที่เก่าลุงทอง เล่ามาหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้น เริ่มจากที่แก๊งชางหว่อง เล่าไปยังไงเราก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ถือปืนคู่ใจกวาดล้างอาชญากรที่ขวางหน้าเพื่อเพิ่มแต้ม social credit ของคุณให้คุณเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ 3 วันก่อน เราก็ได้กลับมาที่ร้านอาหารของหลิวเฉิงอีกครั้งบาร์เทนเดอร์ได้บอกกับเราว่าเราควรไปที่ห้องครัวไปพบกับเชฟลุง เพราะเขาต้องการคุยกับเรา ตอนผมมาเจอเชฟลุงมันกลายเป็น T-pose คุยกัน2ตัวไอ้โคตรฮาพอมาเจอเชฟลุงเขาก็ได้เล่าเรื่องของพี่ชายเขา พวกเราทุกคนก็ต่างสูญเสียบางสิ่งให้กับมังกรสองหัว ฉันสูญเสียพี่ชายไปเมื่อหลายปีก่อน เขาเป็นสมาชิกของแก๊งมังกรสองหัว หลังจากที่เขาได้ขโมยเงินจากการค้าผิดกฎหมาย เขาก็ถูกฆ่าอย่างเลือดเย็น ถูกส่งไปสู่ความตายเหมือนหมาตัวหนึ่ง ชางหว่องคือคนที่ลั่นไกปืน ยังไงก็ตามฉันรู้ว่ามันกับแก๊งของมันชอบไปเที่ยวที่อพาร์ตเมนต์เก่าที่หลัวฝู ถ้านายไปที่นั่นอาจจะเจอมัน การคุยกับเชฟลุงทำให้เรารู้ว่าเชฟลุงนั้นฝากให้เราล้างแค้นให้กับพี่ชายของเขาด้วย ก่อนเราจะไปเชฟลุงก็ได้ถามเราว่าอยากลองชิมซุปงูที่เขาทำไหม ตอนนี้เราก็รู้ที่อยู่ของแก๊งชางหว่องแล้วก็ได้เวลาไปที่นั่นและถล่มทุกสิ่งที่ขวางหน้า หลังจากที่เรากวาดล้างแก๊งชางหว่องเสร็จที่เหลือก็แค่จัดการหัวหน้าของแก๊งชางหว่องบอสตัวที่2ของเกมนี้ชางหว่องก็ชื่อตามชื่อแก๊งเลยแหละ ภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน การสอบสวนเรานั้นก็ยังดำเนินต่อไป ตำรวจก็ได้ถามเราว่าเราอยากสูบบุหรี่สักม้วนไหม ก่อนที่เราจะคุยกันต่อ เอาไปสูบสักม้วนสิ Double Fortune เป็นแบรนด์ที่ฉันสูบประจำ หวังว่าคุณจะชอบนะ ฉันได้ไปงานแต่งงานเมื่อไม่นานมานี้ เป็นงานแต่งของญาติห่างๆคนหนึ่ง คุณรู้ไหมว่าเจ้าสาวต้องจุดบุหรี่ให้กับผู้ชายทุกคนที่มาร่วมงานแต่งงานเพื่อแสดงความขอบคุณ และมันต้องไม่ใช่บุหรี่ธรรมดา แต่มันต้องเป็น Double Fortune เท่านั้น แล้วฉันชอบธรรมเนียมนี้จริงๆ หลังจากที่ตำรวจเล่าเสร็จก็ได้เวลากลับเข้าประเด็นอีกครั้ง ช้างหว่องนั้นได้ตายไปแล้วในตอกซอกซอย ช่างน่าสงสารจริงๆ เอาล่ะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 12 มิถุนากันต่อ เล่าไปใครจะเชื่อเราคนเดียวสามารถถล่มทั้งแก๊งได้ ใครได้ยินก็บอกว่าโม้2 วันก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารของหลิวเฉิง บาร์เทนเดอร์ได้บอกเราว่ามีคนหนึ่งที่อยากให้เราไปคุยด้วย คุณควรไปคุยกับลูกค้าประจำของฉันสักหน่อย มิสเตอร์เทคิล่าเขาอาจจะดูแปลกๆสักหน่อย แต่เขาเห็นบางอย่างเมื่อวันก่อน คุณอาจจะสนใจเรื่องนี้ก็ได้ ปกติเขามักจะเดินเตะๆอยู่ตามถนน หลังจากที่คุยกับบาร์เทนเดอร์เสร็จเราก็ได้ออกไปคุยกับมิสเตอร์เทคิล่า มิสเตอร์เทคิล่าก็ได้แนะนำตัวว่าฉันคือเทคิล่า ที่จริงต้องเรียกว่ามิสเตอร์เทคิล่าต่างหาก อยากดื่มไวน์สักหน่อยไหม ถ้าไม่ก็มีน้ำเปล่าอยู่ถ้าคุณต้องการ เทคิล่าเห็นบางอย่างเมื่อวันก่อน พวกหมาป่าร้ายร้ายมาก ฉันกำลังเข้าไปในบ้านร้าง เพื่อหาที่นอนพักซะหน่อย ตอนนั้นฉันได้ยินเสียงรถเข้ามาจอด แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องและเสียงตะโกนดังขึ้นมา ฉันค่อยๆย่องไปดูที่หน้าต่าง แล้วฉันเห็นพวกหมาป่าร้ายลากใครบางคนออกมาจากรถเข้าไปในตรอก จากนั้นก็ได้ยินเสียงดังปั้ง ทุกอย่างก็เงียบลง สักพักหนึ่งพวกหมาป่าร้ายนั่นก็ออกมา แต่ไม่มีคนที่พวกมันลากเข้าไปในตรอกออกมาด้วย มันเกิดขึ้นที่ถนนทุงชวย ใกล้กับร้านอาหารอินแดดัก พอรู้ตำแหน่งที่อยู่แล้วก็ทำสิ่งที่เราถนัดถล่มพวกแม่งให้สิ้นซาก หลังจากที่กวาดล้างเสร็จ แต่แค่นั้นยังไม่จบ เราก็ได้เจอกับบอสตัวที่ 3 เคเนซุวา ภาพได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ในรอบนี้ตำรวจได้เล่าเรื่องในอดีตให้เราฟังตอนที่เขากำลังเป็นตำรวจมือใหม่ ตอนที่ฉันเริ่มทำงานเป็นตำรวจเมื่อ 15 ปีก่อน ฮ่องกงเคยเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ ก่อนที่พวกไทแอกจะมายึดเมืองนี้ มันก็ได้ผ่านมานานแล้ว ตอนนั้นฉันได้ทำงานกับตำรวจที่มากประสบการณ์ ก็เหมือนตำรวจมือใหม่ที่มักจะทำกัน วันหนึ่งตอนที่เรากำลังลาดตระเวนกันอยู่ เรานั้นได้รับสายเกี่ยวกับการปล้นที่เกิดขึ้นใกล้ๆ เราก็ได้รับทราบแล้วไปที่นั่นทันที เราได้จอดรถอยู่ข้างนอก แล้วก็แปลกใจมากที่ยังเห็นคนร้ายนั้นยังอยู่ในร้านอยู่เลย คู่ของผมได้ลงจากรถและเริ่มเดินไปที่ร้าน แล้วเขาคือผู้ชายที่ตัวใหญ่สุดๆไปเลย มีเสียงที่หนักแน่นและน่าเชื่อถือ เขาได้ก้าวเข้าไปในร้าน ส่วนผมก็เดินตามหลังไปติดๆ และตัวสั่นแทบจะจับปืนไม่ไหว คู่หูของผมก็ยังคงเดินตรงไปหาคนร้ายคนนั้น ลักษณะเหมือนเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุน่าจะไม่เกิน 17 ปี เขาได้ชี้ปืนไปที่คู่หูของผม และเริ่มตะโกนให้เขาหยุดไม่งั้นจะยิง แต่เขาก็ยังคงเดินไปหาคนร้ายคนนั้น แล้วเห็นได้ว่าคนร้ายคนนั้นกำลังตัวสั่นด้วยความกลัว ขณะที่ถือปืนอยู่ และจู่ๆคู่หูผมก็ออกท่าทางที่เร็วแบบนินจา และภายใน2วิคนร้ายก็ลงไปอยู่กับพื้นแล้ว หลังจากที่ตำรวจเล่าจบก็กลับเข้าสู่ประเด็นอีกครั้ง คุณเพิ่งยิงเคนเนซูวาบนดาดฟ้านั่น งั้นขอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น เมื่อเวลา 17:45 นาทีของวันที่ 13 มิถุนาไม่เกิน 24 ชั่วโมง หลังจากที่คุณฆ่าเคนเนตคุณได้ปรากฏตัวที่ด่านฟ้าบนอาคารใกล้กับที่เก็บยาของพวกไตแอกและมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อเพิ่มแต้ม social credit ของคุณ ผมก็ไม่ลืมเล่นหรอกนะ พวกคุณยังจำที่ผมบอกได้ไหมว่าปืนพกในเกมนี้โคตร OP มันมีเทคนิคที่ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นนิดนึง แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณมี macro ไหม ถ้าคุณมีลองตั้งปุ่ม macro เป็นคลิกรัวๆดูสิ แค่นี้คุณก็ได้ปืนกลมือแบบกระสุนไม่จำกัดละ ที่จริงก็เล่นปกติได้แหละ แต่ผมก็ไม่อยากให้ footage มันยาวผมเลยต้องทำแบบนี้ แต่เหตุผลจริงๆก็คือบางด่านอยู่ๆ bot แม่งก็แม่นแม่นโดยไม่มีเหตุผลอยู่ๆแม่งก็เก่งเฉยเลยอ่ะแบบบางตัวยิงผ่านร่องนิดเดียวมาโดนอ่ะแบบเอ้าโอ้โหแม่งตัวสุดท้ายเฮียหนึ่งวันก่อน เราได้มาที่ร้านอาหารหลิวเฉิง บาร์เทนเดอร์ได้บอกเราว่าเมื่อกี้ได้เห็นคุณออกข่าวด้วย ผมเพิ่งดูข่าวไปแล้วคุณก็กลายเป็นหัวข้อหลักของข่าวฮีโร่หรือวายร้าย คุณดูเหมือนนักฆ่าที่บ้าเลือดที่จัดการกับ3แก๊งเพียงคนเดียว พวกเขาเรียกมันว่าการสังหารหมู่ที่ฮ่องกง คุณจำได้ไหมตอนที่เราเป็นเด็กแล้วขึ้นรถบัสไปที่ไซกุง มันเป็นหนึ่งในวันที่ดีที่สุดเลยล่ะ ฉันคุณและซาดิงยู เราวิ่งเล่นบนชายหาดโดยไม่ต้องกังวลอะไร ฉันยังคิดถึงวันนั้นอยู่เลย มันคือวันที่เรากลายเป็นพี่น้องกันตลอดไปบนชายหาดนั่นขอเชิดชูสำหรับพี่ชายเราที่สูญเสียไปชาดึงยู ขอให้เขาสงบสุขในชีวิตหลังความตาย คุณจะได้รับการล้างแค้นเพื่อการล้างแค้น หลังจากที่ไว้อาลัยและย้อนความหลังเสร็จบาร์เทนเดอร์ก็ได้ข้อมูลใหม่ที่จะบอกเรา เมื่อวันก่อนมีคนจากแก๊งเหลียงเฉิงเข้ามาที่นี่ เขาค่อนข้างปากหมา โดยเฉพาะหลังที่ดื่มไป 2-3 แก้ว คืนวันนั้นเขาอวดอ้างเกี่ยวกับดีลยาเสพติดที่จะเกิดขึ้นคืนนี้ เขาบอกว่าแก๊งของพวกมันคุมตำรวจกับนักการเมืองอยู่เลยไม่ต้องกังวลอะไร ฉันจดที่อยู่และเวลาไว้ให้แล้ว ฉันคิดว่าคุณควรไปเยี่ยมพวกมันซะหน่อย แต่ก็ระวังไว้หน่อย พวกมันได้จ้างทหารรับจ้างที่ใส่เกราะกันกระสุนมาแล้ว ดังนั้นกระสุนเพียงนัดเดียวคงไม่พอ คุณต้องใช้กระสุน2นัดเพื่อจัดการพวกมัน ด่านหลังจากนี้เราจะเจอศัตรูใหม่ที่ใส่เกราะก็แค่ศัตรูธรรมดาที่ใส่เกราะนั่นแหละ แต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรายิงนัดแรกไปแล้วมันจะทำการกลิ้งหลบ ระวังไว้ว่าตอนมันกลิ้งหลบเสร็จมันจะสวนทันที หลังจากที่กวาดล้างแก๊งเหลียงเฉินจนเฮี้ยนก็เหลือบอสตัวที่ 4 เหลียงเฉิง นี่น่าจะเป็นบอสที่ผมน่าจะหงุดหงิดที่สุดแล้วตอนเจอกับมัน ยังจำที่ผมเตือนได้ไหมว่าบอทลูกซองมันอันตราย เพราะกระสุนลูกซองที่ยิงออกมามันออกมาหลายนัด แล้วมันคาดเดาวิถียาก ถ้าตอนที่มันยิงแล้วคุณไม่กลิ้งหลบหรือไม่ก็ใช้ bullet time ในการหลบ ก็คงอยู่ที่ดวงแล้วแหละว่ากระสุนนั้นจะมาโดนคุณหรือเปล่า ภาพจะตัดกลับมาอีกครั้งที่ปัจจุบันพร้อมกับเสียงยิงปืนที่ดังขึ้น ตำรวจได้บอกเราว่าพวกมันกำลังมาหาเรา หยิบปืนขึ้นมาที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับคุณอีกแล้ว เราต้องออกไปจากที่นี่ตอนนี้ ผมขอบอกเลยว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในด่านที่ยากที่สุดสำหรับผมแล้วตั้งแต่เล่นมา เป็นด่านที่ทำให้ผมต้องใช้ macro และ bullet time ที่จริงเล่นปกติเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่านแหละ แต่ footage มันยาวอ่ะขี้เกียจมานั่งตัด หลังจากที่ฝ่าศัตรูออกมาจากสถานีตำรวจได้ เราก็ได้ไปที่ร้านอาหารหลิวเฉิง แต่ก็พบว่าร้านอาหารหลิวเฉิงนั้นโดนถล่มไปแล้ว บาร์เทนเดอร์ที่บาดเจ็บสาหัสได้บอกเราว่าแย่หน่อยนะ ฉันคงอยู่ได้อีกไม่นาน เขามาที่นี่แอนโทนี the Boss ชาง เขายิงทุกคนและถามหาคุณ คุณทำให้หมอนั่นเดือดสุดๆไปเลย แล้วฉันก็ไม่ได้บอกอะไรเขาเลย เข้ามาใกล้ๆสิ เขาฝากให้ฉันบอกคุณว่าเขาจะรอคุณอยู่ที่นั่น ไปซะ ไปจบสิ่งที่เริ่มไว้ และนี่คือบอสตัวสุดท้ายแอนโทนี the Boss ชาง